อัปเดต แปด เมนูใหม่ร้านคอปเปอร์ที่สาขาเดอะเซนต์ปิ่นเกล้า
แพ็กเกจเริ่มต้นก็สั่งได้ไม่อั้น
ขอเปิดด้วยของหวานก่อนเลยนะคะ คือทาร์ตข้าวโพดหวานเบคอนแป้งทาร์ตมากเลยอะคือบางกรอบมากเข้าไปก็เจอครีมข้าวโพดรสชาติคือหวานน้อยนวลละมุนโรยเบคอนกรุบๆข้างบนด้วยอะแล้วก็มาต่อด้วย
ชอบ กัด โพด โรน แล้ว
hand roll มี สาม แบบเนี้ยเป็นกุ้งอาร์เจนตินากับซอสเมนไทโกะด้วยอีคูระโอ้โหบอกเลยว่าซอสเมนไทโกะคือ
แบบ ท็อป
splash ทั่วปากเลย มาต่อด้วย
มา
hand roll แซลมอนและปลาฮามาจิรสชาติจะแบบไทยๆนะ
จี
เพราะว่าเป็นซอสลาบสูตรลับก็จะออกเปรี้ยวเค็มแล้วก็เผ็ดนิดนึงอีกหนึ่ง
รับ และ
hand roll ก็คือรวมปลาทุกอย่างไว้ในคำเดียวทั้งฮามาจิแซลมอนซาจิ
มี
แล้วก็ปลากระพง wet age ต่อด้วยเมนูกุ้งตัวเล็กๆออนก็เพิ่งรู้ค่ะ
มา เอ็ก
เขาเรียกว่ากุ้งคริวตุ๋นเด้งดึงที่นำไปตุ๋นกับน้ำสต๊อกดาชิชาติเนี่ยมันจะมีความเค็มเล็กน้อย
ไข่ ถึง รสชี
มาต่อที่จานนี้คาเปลินี่เลยนะว่าเส้นลวกดีมากเป็นแบบ
ขอบอก
al dente รสชาติจัดค่ะผัดกับพริกแล้วก็กระเทียมเมนูรสจัดยังไม่หมดนะเนี้ยเขาเรียกว่าออโซพาสต้าต้มยำกุ้งคริวลักษณะก็คือคล้ายเม็ดข้าวซอสต้มยำรสจัดสไตล์ไทยท้ายด้วยซูชิกุ้งคริวแบบพูนๆเบอร์เริ่มเข้าปากไปเลยกุ้งอ่ะคือปรุงได้แบบหวานเค็มอูมามิมากที่เป็นแฟนคลับคอปเปอร์ก็แนะนำมาลองเมนูใหม่กันค่ะ
รส เม อัน ลัก ตัว ปิด คำ ตัว ใคร